สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่NuhNi Channel กลับมาอีกครั้งกับ ห้า ท่าที่ไม่ต้อง ollie part ที่ สอง นั่นเอง เราได้เคยทำ part แรกไปแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ชม part แรกก็สามารถเข้าไปดูกันได้ การที่เราทำห้าท่าที่ไม่ต้อง ollie ออกมาเนี่ย เหมือนเป็นการ create ท่าแปลกๆ ให้คนที่ยังฝึก ollie อยู่และยัง ollie ไม่ได้ ได้เล่นกับ fingerboard ให้มันสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อ วันนี้เราก็เลยกลับมาอีก ห้า ท่าที่ไม่ต้อง ollie นั่นเอง ท่าแต่ละท่าที่เราจะมานำเสนอทุกคนในวันนี้เนี่ย ทุกคนสามารถเอาไป adapt เอาไปรวมกับท่าที่ตัวเองคิดก็ได้ เป็นเหมือนเป็นการ freestyle ในการเล่น fingerboard ไป เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มจากท่าที่หนึ่งกันดีกว่า ท่าที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือนี่เลย สมุดหนังสือหรืออะไรก็ได้ที่แล้วแต่แบบว่าเอาขนาดแบบไม่สูงเกินไปนะ ขนาดนี้ก็กำลังโอเคอยู่ พวกหนังสืออ่านอะไรเงี้ยกำลังโอเค ท่าแรกนะจะเป็นท่านี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะทำอีกมุมหนึ่งให้ดูด้วย เป็นท่านี้ ง่ายไหมง่ายมากเลยเปิดมาท่าแรกก็คือง่ายแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งว่าเราว่ามันเป็นท่าแบบท่า baby อะไรอย่างนี้แล้วกัน ก็อย่างที่บอกไปว่าท่าแต่ละท่าที่เรา create ออกมาเนี่ยสำหรับคนที่ยัง ollie ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ ollie ได้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ เรามีความรู้สึกว่าท่านี้สำหรับคนที่กำลังฝึก ollie อยู่เอาไปใช้ฝึก ollie ได้ เพราะว่าเนื่องจากโครงท่ามันคล้ายๆกัน คือเราไถมาใช่ไหมก่อนเราจะขึ้นเนี่ยเราต้องใช้นิ้วกลางเนี่ยกดเพื่อให้บอร์ดมันขึ้น แล้วก็ใช้นิ้วชี้อะเลื่อนมาข้างหน้าให้มากดบอร์ดขึ้น แล้วก็เอาอันนี้กลับเข้ามา มันคล้ายกับ ollie มากจริงๆ เวลาเล่นเนี่ยเราก็อาจจะขึ้นมาแล้วก็ลง หรือหลังจากที่เราขึ้นมาแล้วเนี่ย เราอาจจะหมุนให้มันเป็นแบบ fakie แล้วก็ลงก็ได้ มันก็เป็นการ adapt ท่าไป โอเค ท่าที่สองเนี่ยเราก็ยังอยู่กับหนังสือเหมือนเดิม มันก็จะคล้ายๆกัน ก็ยังมีโครงท่าจากท่าแรกอยู่ ก็คืออันนี้คือการกดอันนี้ขึ้นมา แต่เราจะไม่เอาล้อหลังลงแล้ว เราจะให้มันค้างอยู่ท่านี้ แล้วเราก็ไถมา แล้วก็ลง ท่าที่สองก็ง่ายเหมือนกัน เรามาปุ๊บเรากดขึ้น เรามางี้ แล้วเราก็ลง หรืออีกแบบหนึ่งก็ได้ ก็เป็นการขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็หมุน ให้มันเป็นทรงอย่างนี้แล้วก็ลงก็ได้ เป็นท่าอะไรประมาณนี้ นี่คือท่าที่สองของเรานั่นเอง เราไปเข้าสู่ท่าที่สามกันดีกว่า เดี๋ยวต้องพักจากหนังสือก่อน เปลี่ยน prop นิดนึง ใครที่มีแบบของอะไรที่เป็นเป็นบล็อกบล็อกสี่เหลี่ยมๆอะไรขนาดนี้ เอาแบบไม่ไม่ไม่สูงจนเกินไป เอาแบบพอประมาณ หรือถ้าใครมีแบบกรวยเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นอะไรที่โอเคเลยแหละ แต่เราก็จะมานำเสนอสิ่งของที่ทุกคนหาได้ตามบ้าน อาจจะเป็นถ้วยแก้วหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เล็กๆ เป็นท่าแบบนี้ อ่ะเป็นการเหมือนไถมาแล้วก็กดให้มันเหมือนเหมือนเราจะป๊อปแล้วยกบอร์ดขึ้น ยกบอร์ดขึ้นโดยการใช้นิ้วโป้งอ่ะจับบอร์ด แล้วก็เอานิ้วกลางโผล่มาแล้วก็โดดแล้วก็กลับเข้ามาที่บอร์ด ตอนลงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องลงท่านี้ก็ได้เราอาจจะโดดแล้วก็หักเปลี่ยนมาให้มันเป็นท่า fakie ก็ได้นี่ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเอาไป create กันยังไงนี่ก็คือท่าที่สามของเราต่อไปท่าที่สี่เนี่ยเราจะขอใช้หนังสือกลับมาเหมือนเดิมก่อนอถ้าใครที่ดูห้าท่าที่ไม่ต้อง ollie part หนึ่งไปเนี่ยทุกคนก็จะต้องเคยเจอกับท่านี้ที่เราเคยเอามานำเสนอทุกคนไป นี่คือการเอาบอร์ดเข้ามาแล้วก็พลิกบอร์ดกลับอะไรประมาณนี้แต่ว่าท่านี้จะคล้ายๆกันมีการพลิกบอร์ดเหมือนกันแต่เราจะต้องเล่นแบบ fakie กลับไปก่อนเราเล่นหันหลังกลับเราเล่นมาแล้วเราก็กดขึ้นแล้วเราก็เอนนิ้วเข้าไปให้มันเป็นอย่างนี้ ง่ายไหมเราไม่ต้องกระโดดเราก็สามารถทำท่าพวกแบบสไลด์สไลด์ได้แล้วตอนนี้เราเอาแบบขั้นต่ำๆก่อนแล้วเราค่อยแบบเพิ่มระดับไปให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ได้สักบล็อกหนึ่งเราจะเอาท่านี้ไป adapt ยังไงก็ได้หรืออาจจะไม่ได้ขึ้นตรงขอบก็ได้อาจจะขึ้นตรงข้างบนอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ลงทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้เลยท่านี้ท่าสุดท้ายคือท่าที่ห้าเดี๋ยวเราต้องย้ายมุมก่อน อ่ะท่าสุดท้ายเราจะต้องย้ายมากันตรงที่มันมีกำแพงนิดหนึ่งมุมกำแพงหรือเป็นตรงกำแพงนี่แหละเป็นท่าไต่กำแพงนั่นเองแต่หลายคนก็อาจจะเคยเห็นท่านี้อยู่นะ ขึ้นมาแล้วเราก็ เราไถมาขึ้นแล้วเราก็โค้งกลับแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องโค้งกลับอย่างเดียวก็ได้เราอาจจะเป็น เรียกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ลงทางเดิมหรือเราจะเป็นอย่างนี้ นี่แค่นี้จริงๆง่ายมากเป็นท่าขึ้นกำแพงที่มีสาม สามแบบด้วยกันไปลองทำดูได้เลยนะทุกคนเราก็พยายามหาท่ามานำเสนอสำหรับคนที่ยัง ollie ไม่ค่อยได้ก็จบกันไปกับห้าท่าที่เราได้มานำเสนอให้ทุกคนกันใครที่มีท่าฟรีสไตล์หรือมีท่าที่ตัวเองคิดเองเนี่ยแบบเท่ๆเลยนะก็สามารถแท็กเข้ามาใน ไอ จี ของเราได้เลยเราก็จะได้เห็นท่าใหม่ๆแล้วก็ท่าแปลกๆที่ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ create ท่านั้นๆออกมาเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย